สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี้ผู้ชมที่เปิดวิดีโอดูกันอยู่ด้วย
โอ นะ
ครับ
นะฮะเป็นซีดี
เป็นซีดี
ของบริษัท SJ Production
นี่
โดยคุณพี่
เดอดอกสะเดา
เด๋อดอกสะเดานี่
นี่เลยครับแหม
เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ
ครับผม
ดูได้ทุกสถานที่
ครับผมไม่ว่าจะเป็น ในรถ
นะฮะ
ในบ้านในโรงแรม
ครับ อ่าฮะ
นะฮะเปิดดูก็ได้ตามใจชอบนะฮะ
ครับก็ท่านที่อยู่ในโรงแรมพอเปิดดูตลกเราแล้วก็อย่าไปทำอะไรกันนะฮะ
ครับฮะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เนี่ย ตลกนะไม่ใช่หนังเอ็ก ใครจะไปทำอะไรกันในโรงแรม
เราโดยเฉพาะบนรถทัวร์
ครับผม
นะฮะก็โชเฟอร์อย่าไปดูแล้วเขาเปิดนะ
อย่าไปดูดูไม่เห็นอยู่แล้วโชเฟอร์จะมาแหงนดูไงล่ะครับ
อย่า
เขาไว้ให้คนดูผู้โดยสารดู
และ ครับ
แล้วก็การขับรถขับราก็จะได้ไม่เกิดอันตราย
อ้าวระมัดระวังไว้ดีอุบัติเหตุจะได้ไม่เกิดขึ้น
ถูกต้อง อุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ
เมา
เมานี่เลยสิ่งสำคัญตอนนี้เขารณรงค์กันอยู่เขาบอกว่า
โอ้โห เป็นสิ่ง
อะไรนะตั้งสติก่อนสตาร์ทนี่เลยนะฮะ
ก่อนสตาร์ท ปะโตเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเพราะความเมาก็เยอะเลย
ใช่ใช่เยอะแยะมากมาย
ก็สติสัมปชัญญะของเรามันจะเบาบางลงไปถ้าเราเมาเนี่ยนะ
มันหายไงมันหายไปไงเพราะฉะนั้นจะไปดื่มมาก
อย่าไปกินเหล้าแล้วครับ
อย่าไปดื่มเลยดีกว่าผมว่าแต่ถ้าอยากจะดื่มหรือว่าติดจนเลิกไม่ได้ดื่มได้เหมือนกันแต่มันต้องมีวิธีการดื่มหน่อยหนึ่งถ้าจะดื่มเหล้าผมจะบอกให้นะฮะก่อนดื่มเหล้าเนี่ยอย่าให้ท้องว่าง ถ้าท้องว่างนะหนึ่งจะเมาง่าย
โอ้ใช่สิ
สองจะเป็นโรคกระเพาะ สามโรคอื่นจะแทรกซ้อนนะฮะทางที่ดีก่อนดื่มเหล้าอย่าปล่อยให้ท้องว่างนะครับเราควรจะดื่มเบียร์รองท้องสัก2 ขวดก่อนนะ ฮะเหล้าเขากระดกตามไปเนี่ยฮะ
เอ้ยไอ้น้อง ฉันว่าน้ำมันเมาตั้งก็เบียร์แล้ววะเฮ้ย
เอามันต้องมีวิธีการดื่มไงผมก็บอกแล้วมันอันตราย
ใช่
มันอันตรายจริงๆนะมา
ใช่
ถ้าหากว่าเรากินเหล้าเราไปขับรถนะเนี่ยเอาเหอะยังไงเดี๋ยวอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่
นี่ถูกต้องเลยครับถูกต้องนะฮะ
นี่เจอก็ตัวผมเองเลยเอาแม่กินเหล้าขับรถโอ้โห
นั่นนะเป็นร้านเกิดอุบัติเหตุเลย
มันหกกันสิ
หก
มันจะไปถนัดถนีได้ยังไงหกยังไงก็หกอะ
เนี่ย อันนี้เขาเรียกมันก็กระชอกกระชอก
ไม่ต้องอะคนเมาผมเคยเจอที่สนามหลวงอะเมา เซเป็นอักษรภาษาอังกฤษเลย
เอาเซยังไง
เซแซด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 
ก็บอกว่าเซโห พูดเซแซดคำเดียวพูดไม่ได้ตัวพูดแบบเซเป็นภาษาอังกฤษอีกไปเจอที่สนามหลวงเลย
พอเห็น เจอที่สนามหลวงเดินงอกแงกงอกแงกงอกแงกเดิน
เดินเหมือนคนเมาเลย
พอเหมือนคนเมาแหละ
เอาคนเมาเลย
พอเห็นแท็กซี่โบกแท็กซี่แท็กซี่
บอก แท็กซี่
แท็กซี่จอด เปิดประตูสมบัติ
เปิดประตูแอด
แอด
โอ้โห
มันไม่ได้หยอดไอ้โซเน็ก
หายเอ้ย กูมึนก็มุกมึงมากเลยเนี่ย เปิดประตูสมบัติ น่าจะเอาให้ใหม่ๆเลยเปิดประตูสุรชัยอย่างงี้
ประตู เปิดประตูมันฝืดมากไง
อ๋อเปิดประตูคาราบาวก็ได้
อะไรอ่ะ
ก็แอดเหมือนกันนั่นแหละ
พอเปิดประตูเข้าไปนั่ง
นั่งเลย
แล้วบอกไอ้คนขับบอกเฮ้ยไอ้น้องไปสนามหลวง
เฮ้ย
เอา
เอามันก็อยู่สนามหลวงอะ แล้วบอกว่าไปสนามหลวง
ไล่ แล้วบอก ไอ้คนขับบอกไปสนามหลวง
เอาเวรเมาจัด
ไอ้ คนขับก็งงเนี่ยบอกพี่นี่มันสนามเอ้ยไม่ต้องพูดไปสนามหลวงไอ้โชเฟอร์ไม่รู้ทำไงเว้ยเข้าเกียร์อย่างเดียวล้อไม่ได้หมุนไปไหนอะเหยียบคันเร่ง สักพักผ่อนคันเร่งแล้วบอกไอ้คนเมาบอกพี่ถึงแล้วสนามหลวง ไอ้คนเมาเปิดประตูลงมาควักตังค์ให้ร้อยบอกอ่ะเอาไปไม่ต้องทอน แล้วทีหลังมึงอย่าขับรถเร็วอย่างนี้อีกนะ ดูมัน
แสดงว่าเมาจัดขาดสติอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าฟิลขาดแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยังไงยังไงกินเราก็ต้องรู้หลักการกินบ้างอย่าไปกินจนเมาไม้
เขาเรียกว่าต้องมี limit ให้กับตัวเอง
ถ้าหากว่าเมาจัดขาดสตินี่ปัญหามันเกิดเพราะความเมานี่
เอาใช่
คนข้างบ้านเมาทะเลาะกัน
เหรอ
ก็แค่กิ่งมะม่วงย้อยไปบ้านเขาแล้วก็คนข้างบ้านเขาเก็บกินไอ้แค่ลูกสองลูกเรามีปัญหากันอ่ะ
บ้าแล้วงี้บ้าแล้วไอ้แค่ไอ้กิ่งมะม่วงย้อยไปมาทะเลาะกันทำไม
โอ้โห นี่ถึงจะเอาตำรวจไปจับกันนะ
เอาเวรเลยทีนี้
แต่ถ้าเรื่องถึงตำรวจเมื่อไหร่ผมว่าคนที่เก็บมะม่วงกินไม่มีความผิด
เอาทำไมอ่ะ
เอ้าก็ดูเขาพระวิหารไงฐานอยู่ฝั่งไทยเนี่ยปลายยื่นไปทางเขมรศาลโลกตัดสินแล้วยกเขาทั้งลูกให้เป็นของเขมรน่ะ
โอ้ในขนาดปลายยื่นเข้าไป
เอ้า ก็ยกให้เขาเลย
อ๋อนี่แสดงว่าถ้ากิ่งมะม่วงบ้านใครย้อยมาบ้านเรา
โอ้โหนี่เก็บกินได้ไม่มีความผิดเอ้า
อะไรก็แล้วแต่ที่มันย้อยมาบ้านเราเนี่ย
โอ้ยนี่มันกรรมสิทธิ์ของเรานะ
เหรอ เสียดาย
ทำไมอ่ะ
เสียดายอะไรอ่ะ
ก็เมื่อเช้าเมียมึงนี่แหละ ก้มซักผ้าอยู่นะ แต่ว่าตูดเมียมึงย้อยเข้ามาในบ้านกูไง
อ้าว
<laughs>
โอ้โห เฮ้ย
ถ้ารู้งี้กูช่วยขยี้ผ้าไปละ
ไอ้นงมะม่วงก็ตูดเมียกูมันคนละอย่างนะเฮ้ย
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
เอ้ยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
แล้วเมียไอ้ชัยเขาซักผ้าเหมือนชาวบ้านที่ไหนแล้วเมียไอ้แก่
ทำไมอ่ะไอ้แก
แก่มือขยี้เสื้อตูดขยี้มุ้ง
มีตูดก็ที่น่าเกลียดทะลึ่งกันนะบวงเนี่ย
น่าเกลียดจริงๆเลย
พูดจาไม่รู้เรื่องพูดถึงเรื่องเพลงดีกว่า
ครับครับ
เรื่องเพลงนี่ถ้าประเภทเพลงนี่ผมชอบ แบบเพลงสมัยเก่าๆเป็นเพลงลูกทุ่งของแบบยังไงไม่ว่าจะเป็นสุรพลชัยเมืองสิงห์ไวยพจน์เพชรสุพรรณในประเภทที่ผมชอบเพราะว่าเพลงใหม่ๆผมไม่ค่อยได้ไง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยก็ชอบเหมือนกันถ้าพูดถึงเพลงเก่าๆอ่ะ
จริงวะนะ
อ้าว
ศึกษาเปล่า
โอ้โธ
ถ้าคุยเรื่องเพลงลูกทุ่งสมัยเก่าๆนะคุยกับผมได้นานแล้วรู้ไหมว่าใครร้องเพลงอะไรรู้ป่ะ
อ้าวลองไปสิเอา
จริงป่ะ
อ่ะ
มองท้องนา
เมื่อคราหน้าเกี่ยวโดดเดี่ยวเปลี่ยวสวงอ้าวไวยพจน์ไงไวยพจน์มาอ่ะ
ใครเพลงใคร อ๋อตั้งแต่รังสิต
ไปจนติดบางประอินพอหนโยธินมีของกินไม่น้อยเนี่ยอ้าวปะโท
ใครร้องใครร้อง
ก็ไวยพจน์ไง
ได้ทุกเพลงไวยพจน์ได้ทุกเพลงป่ะ
ได้เยอะเลยอะ
แต่ถ้าเพลงไวยพจน์เพลงนี้ผมชอบมากเลยอะไร สุริยายำสาทยน
อ้าวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงผิดแล้วนะ
ผิดอะไร
สุริยนต์ยำสนธยานี่
บ้าไปไกลๆเลยสุริยายำสาทยนเนี่ย
อะไรวะน่ะ สุริยนต์ยำสนธยาเอ
เอามึงร้องให้ได้มึงร้อ้ง
ยกาจะกลับคืนลังคิดถึงคู่ละที่เคยอยู่กิน
บ้าป่ะเนี่ย ไม่ใช่อะ
คิดถึงถิ่นแห่งความหลังคิดถึงนางที่เคยกอดที่เคยพร่ำพลอดและหยอกเย้าว่าป่านชะนี้แม่นงเยาแม่จะคิดถึงเราหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ย
บ้าป่ะ เฮ้ย ไม่ ใช่เลย ไอ้ นี่จะร้องให้ฟัง นี่สุริยายำสาทยนเอ้ยจนก็กลับมารวยละคิดถึงคู่ที่เคยอยู่กินนะคิดถึงถิ่นนะแม่คนสวยป่านชะนี้แม่น้องย้วยแม่จะคิดถึงแล้วก็ร้องไปเนี่ยไวยพจน์เขาร้องกัน
เฮ้ย
ไปฟังมาจากไหนเนี่ย นี่เพลงไวยพจน์เนี่ยโอ้โห อีรุ่นที่เป็นตลับเทปนะ แบบผมสะสม แบบว่า นี
โอ้โหเป็นร้อยตลับสิ
่ ตลับเดียววางบนหลังตู้เย็นนี่แหละ ใครจะมาสะสมอะไรกันมากมายขนาดนั้น
จะไปไว้อะไรบนหลังตู้เย็น
เพลงเพื่อชีวิตไหม
อ้าว ใครร้อง
<laughs> ถามใครร้อง
เพลงของใคร
นายผี นายผีเคยรู้จักไหม
นายผีอัศนีพลจันทร์
ว้าวรู้จักด้วย ชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่รู้เลย จะถามทำไมนะ
อ้าวเพลงนี้ไงอะไรที่ เดือนเพ็ญเสือเย็นเห็นอารามหน้าผาจำนวนนู้นเพลงนี้ผมชอบเนื้อหาสาระเขา
เดือนเพ็ญ
ติ๊กเปล่านะโชว์แซกหน่อยโชว์แซกหน่อย นี่แซกนี่
ได้ตบได้ตบ
ฝากไม้ด้วย
ให้เป่าโชว์เอาเป่า
เดือนเพ็ญเป่าได้ไหมโอเคเดือนเพ็ญสักเพลงครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
เดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิง ก็จริงว่า
โอ้ย
อะไรแล้ว
อายเขา
อายใครเราคนเยอะแยะ
นี่แหละยิ่งน่าอายก็บอกว่าให้ร้องเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
ก็นี่แหละเดือนเพ็ญ
โอ้ยเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งพวกเราอันนี้มันเพลงลอยกระทง
ถูกแล้ว
ทางโน้นทางโน้น
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดูงาม
อ๋อเพลงนี้
ครับ
แล้วก็ไม่บอกว่าโถ่เอ้ย
เอ้าบอกแล้วก็ร้อง
ไม่ได้เนื้อเพลงนี้ ได้ที่ไหนลูก
เดี๋ยวผมบอกเนื้อให้แล้วพี่โย่งก็ร้องตามผมบอกเลยกันจะได้ไม่อายเขา
เอาใหม่นะครับผิดเมื่อกี้ผิด
ขอโทษครับขอมาอีกเที่ยวขออีกเที่ยว
บอกใกล้ๆ
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
สวยเย็นเห็นอาราม
สวยเย็นเห็น อาราม
นภาแจ่มนวลดูงาม
นภาแจ่มนวลดูงาม
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันนวล
ชวนใจข้า
ชวนใจข้า
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฮะ
มันเหลื่อมกันวะ
เพลงไม่ได้ตั้งโต๊ะจะได้เหลื่อมกันได้
เอางี้พวงดีกว่าพวง
เนี่ยแกไอ้พวงมันยืนอยู่โน่นโน่น
แล้วก็ไปยืนอยู่นั่น
ทำไมเอ้า
ก็เลยไม่รู้ว่ามาหรือไม่มากันมั่วหมดก็เหมือนกันตกลงมึงมาป่ะในวันเนี้ย
ก็มาอยู่เนี่ยเอา
ไม่มึงเขาจะกูถามว่ามึงมาหรือเปล่าวันนี้
เอ๊ะก็บอกว่ามา
มึงมั่นใจไหมพวง มึงอะมาหรือเปล่า มึงอะตัวมึงอะมาหรือเปล่า ฮะ
เฮ้ยนง กูมาเปล่าเนี่ย
เอาไอ้พวงมึงอะมาไอ้พวงมึงมา
ไก่หนงยังบอกกูมาเนี่ย
มึงแน่ใจไหมพวง เอางี้กูให้โอกาสมึงกลับไปดูที่บ้านที่มึงอะมาหรือยัง
เมื่อกี้ก็โทรไปที่บ้านนะ ก็เมียกูยังบอกว่ากูไม่อยู่บ้าน แสดงว่ากูมาแล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้พวงเมื่อกี้โทรไปบ้านเหรอ
เออ
เมียบอกไม่อยู่บ้าน
ใช่
พี่ก็เมื่อกี้คนที่บ้านมึงโทรมาหากูอะ บอกว่ามีผู้ชายอะนอนอยู่กับเมียมึงอะ เฮ้อเอา แล้วไอ้ผู้ชายที่นอนอยู่กับเมียมึงอะ ใครอะมันเพิ่งวางหูไปเมื่อตะกี้อะ
อ้าว เอ้ยต้องรีบกลับบ้านแล้วกลับบ้านไปด้วยกัน ไปดูเนาะไม่แน่ไอ้คนที่นอนอยู่ก็เมียกูอาจเป็นกูก็ได้นะมึง
ไม่มั่นใจแล้วไม่มั่นใจแล้วไม่ต้องไปห่วงมันหรอก ห่วงตัวเองเถอะเมียไม่ต้องไปห่วงหรอกเมียมึงมันรักมึง
อ้าวทำไมรู้เรา
กูนอนอยู่กับมันมันยังพูดถึงมึงอยู่
งง จะงงทำไมล่ะมึงจะมารู้ดีไงคนอื่นเขาต้องรู้ดีกว่าที่ว่าเมียมึงเป็นยังไงอ่ะกูยังรู้เลยว่าเมียมึงอะดี
มึงรู้ได้ไง
กูลองแล้ว
ยังไงนายน้อง
เอาดูพูดแค่นี้โวยวายจะโวยวายทำไมเนี่ย
ยังไงนะ
โอ้โหไอ้พวกนี้นี่กูให้เมียมึงไปตั้ง500
โอ้โห โง่แล้วอวดฉลาด ทีหลังบอกมึงเป็นเพื่อนกูนะฟรี
ไม่เข้าท่าไม่เข้าท่าแล้วไอ้นง
วันหลังไปเที่ยวบ้านเที่ยวบ้าน
มึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแล้วอ้าว
ทำไมไม่รู้เรื่อง
ปะโทเมียไอ้พวงเนี่ยพี่สะใภ้กูอ้าว
เอาก็
ไอ้นี่
แล้วมันจะไปทำไมเรา
เอากูรู้ว่าพี่สะใภ้กูเป็นคนยังไงอะ
มันเป็นคนยังไง
เอ้ามันเป็นคนเอาพี่เอาน้อง โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
ไปใหญ่เลย
ไอ้แกก็ได้เว้ย
เอางี้ดีกว่าไอ้พวงมาเนี่ย
โอ้โหแต่ยกหายเปรียบก็ใครไม่เปรียบ มาเปรียบกับไอ้คนกำลังอาพาธ
ตกลงเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆอ่ะ
เป็นพี่น้อง
นี่พี่น้อง ตะพวงเขาเล่น